โอ้โห โอ้ยนี่ตื่นเต้นนะเนี่ย
นี่ครับ อร่อยเหรอ
เออ อ้าว
เฮ้ยดี
เนี่ย
อ่ะ
คนละอันใช่ไหม
อ้วนผมเลยแจกซื้อแจก
อ้วนไหม ถ้าอ้วนไหม
เฮ้ยพูดชาติหนึ่งให้ทีนะ
อ่ะเดินมาเดินมา
กินมาลาเลยเหรอ กลับบ้านดีครับ
กระป๋องเดียวเนี่ยนะ
ไม่เจอกัน กินให้ผมหน่อย ไม่ในการสวยมาแพงนะ
อะไรวะ
กลับบ้านดีครับ
กินแล้ว
ขอเยอะๆได้ไหมอ่ะ ยิ้มจริงใจมากเลยขอเยอะ
สั่ง
พี่เดินเหมือนแจก กินนะ
แต่ว่า ไม่อร่อย มันไม่อร่อยผมเลยสึกมา
ตกลงว่าไม่อร่อย
มันไม่อร่อยใช่ไหม
กินแค่นี้มันรู้รสชาติอะไร ไม่เยอะ อ้วนผมไม่อยากกินเยอะ
กินแล้วแสบ
มาแบ่งคนอื่นอ้วนนี่
พรุ่งนี้เขามันเป็นงานอะไรครับผมไม่รู้เลยงานอะไร
เชียงใหม่
กี่คน
มีใจฟรี
ไม่ได้สักคน
เป็นห้า
ห้าคนนะ
10 คู่มั้ง
ห้าคู่
แม่ลูก
ห้าหรือสี่คู่ไม่รู้
แม่ลูก
หรอไม่มีใครได้เลยเหรอ
ก็ไม่มีแม่แล้ว
ไม่ใช่มันชนกับงานวันที่4หรอกเลยไม่เล่น
ก็พอใช้ได้
มันชนไง
ไม่เร็วไม่เร็ว
ขออีกได้ไหม
ไม่เร็วไม่เร็ว อ้าว
ไม่อร่อยเหรอ
อร่อยสิ
กินได้หมดเลยนะ พี่กิน
ผมชอบนี่
มารยาทงามมาก
อ้วนปะ
หัวเราะอะไรป้า
แม่เรียกเขาป้า
มาแล้ว ใครรู้ได้เป็นป้าก็รับไป กลับบ้านดีครับผ่อน
เดินทางปลอดภัย
พรุ่งนี้เจอกันเชียงใหม่
บายบาย
บาย
ขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัย